สวัสดีทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ย่า
ไป
บาย วันนี้ฟ้ามืดเนาะ
น่าไง
ไอ้ยาเราขับรถเคลื่อนที่ด้วย เวสปูกัน
เวสป้า
โอ้ย
เอาเต็มถังเลยนะฮะ
เอาอุ้ยร้อยห้าสิบพอละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ครับผม
อันนี้เราขับรถเวสป้าเราก็เติมแบบแมนนวลเนี่ย
โอเคครับ
อ่า
อ้าวเออ
เติมเติมได้ใช่ไหมฮะ
ได้เลยเติมไปเลย
โอเคครับครับ
วันนี้พี่โคบี้
อาย
ใช่ เราต้องเติมอะไรอ่ะ
ออโต้ลูปค่ะ
เพื่อ
<coughs> หนึ่งลิตรต่อหนึ่งฝาหล่อลื่นมันไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ หนึ่ง ลิตรละฝา อาจ่ายตังค์ลูกพี่
อ่า
อ๋อ
เชียงใหม่อากาศมันเย็นๆเนาะวันนี้แดดไม่ออก ขับรถเหนื่อยไหม
ไม่
จริงเหรอ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็จะเหนื่อยง่ายฮ่า
อย่า อันนี้เรามากันอยู่ที่ร้านโบ๊ท เป็นร้านอาหารเก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่ ที่
อ๋อน้ำพิเศษหมูใช่ ขนมปังหน้าหมูทอดปอเปี๊ยะทอด แล้ว ครับ
นอกจากจะมีโซนห้องอาหารแล้วนะยังจะมีโซนเบเกอรี่ด้วย นี่ค่ะเป็นห้องเบเกอรี่ของร้านโบ๊ทนะ ก็จะเป็นขนมเบเกอรี่มากมาย เป็นเบเกอรี่แบบ old fashion เนาะ ก็จะเป็นขนมปังหน้าหมู ขนมปังไส้กรอก มีแยมโรล มีเค้กคุกกี้แบบต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเค้กที่ใช้ครีม butter ในการตกแต่งหน้านะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาลองแวะมาซื้อชิมนะ ก็ซื้อได้ของราคาไม่แพง แล้วก็เป็นของกินเล่นกระจุกกระจิกด้วย
อันนี้ของพี่กบเป็นอะไรอ่ะ
นี่
หมูกระเทียมไข่ดาว
ว้าว ไข่ดาวแบบฝรั่งเลยเนาะ
ใช่
ร้านโบ๊ทเป็นร้านเก่าแก่
มีที่เดียวเลยนะเนี่ยในเชียงใหม่ที่เขาทำแบบเนี้ยเป็นหมูอบอ่ะ
ใช่ หมูอบ
ใช่หมูอบคือไม่ได้ทอดน้ำมัน ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยเลยชอบมากินที่นี่
อืม
หมูกระเทียมก็มีหลายสไตล์เด้อนี่
แล้วเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นวุ้นเส้นหมูสับเนาะ เนี่ย
ร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนๆต้องระวังร้อนด้วยแหละ ส่วนขนมปังหน้าหมูพี่กบแหวกให้ดูหน่อย เนี่ยเออ
เขาใช้บาเก็ตทำ
เออใช้ขนมปังฝรั่งเศสทำมันจะเป็นก้อนๆนะคะอย่างบางที่เขาจะจะเป็นแบบขนมปังแบบสี่เหลี่ยมอ่ะไอ้
ขนมปังปอน
ขนมปังก้อน อร่อย
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
แต่อร่อยมากว้าว
อร่อยใช่เพราะอยากกินปอเปี๊ยะกับอันเนี้ย อะไรนะขนมปังหน้าหมูอ่ะเออจะแวะมาที่โบ๊ทตลอด แต่ร้านเก่าแก่ตั้งแต่สมัย แม่เออยังวัยรุ่นอ่ะแกก็บอกว่าเป็นร้านแรกๆที่มีเบเกอรี่ขายเลยในเชียงใหม่ ก็ใครอยากมานะมาก็ตามมากินได้เลยอยู่หน้ามอนี่แหละก่อนถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยแหละ
เบเกอรี่
หาไม่ยากเพราะเป็นร้านเก่าแก่ถามใครใครก็รู้จัก
อ่า
คลิปหน้า จะไปกินร้านไหนก็ตามไปดูด้วยนะ เรายังเริ่มต้นทำ vlog ใหม่ก็ อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย อืม เนาะ แล้วเจอกัน
อันนี้จ้ะ